ต้องเจ็บแค่ไหนถึงจะเรียกว่ารักตัวเอง คลิปนี้ว่านก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีที่จะทำให้เราเจ็บน้อยลง แต่ว่าเห็นผลนานขึ้น สวัสดีค่ะว่านนะคะจาก jeab dotcom วันนี้เราก็กลับมาพบกันใหม่ในซีรีส์ Love myself the series นะคะ ซีรีส์ที่จะทำให้พวกเรากลับมารักตัวเองมากกว่าเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การรักตัวเองกันแบบสักนิดสักหน่อยว่านน่ะก็มี case study หนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทว่านเองเนี่ยแหละ เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนน่ะถูกเท เธอก็คือมีความ hurt มาก แล้วก็แบบเศร้าเสียใจเป็นระยะเวลานานนะคะทุกคน เธอคนนั้นอะโฟกัสอยู่ที่ตัวคนอื่น แต่ว่าไม่ได้รักตัวเอง แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ดูแลตัวเองนะคะ จนมาวันหนึ่งอะเออเพื่อนก็เลยมาขอคำปรึกษาว่าค่ะว่านะก็เลยตอบกลับไปว่า ถ้าเราจะเจ็บทั้งทีอะเราต้องเจ็บแบบที่มีอะไรดีขึ้นค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความเจ็บเนี่ยเจ็บแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นน่ะมันก็มีอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ว่านึกถึงเลย นั่นก็คือการทำ Ulthera ค่ะ แต่สิ่งที่เราได้คือผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับตัวเราค่ะ พอเรารู้สึกว่าผลลัพธ์นั้นนะดีขึ้นกับตัวเราแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น คือการทำ Ulthera มันช่วยให้หน้าของเราอะยกกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งแบบใครที่แบบเริ่มมีอายุแล้วแล้วแบบเริ่มหย่อนคล้อยลงมา การทำ Ulthera จะช่วยดึงหน้าเราให้ขึ้นไปแล้วก็เป๊ะค่ะทุกคน เราจะเป็นคนใหม่เพื่อไปหาคนใหม่ค่ะ แต่ว่าถ้าใครทนเจ็บไม่ได้นะคะ ว่านก็ขอแนะนำ Ulthera ที่รมย์รวินท์คลินิกเลยค่ะ เพราะว่าที่รมย์รวินท์คลินิกมีโปรแกรม Ulthera นะคะ ด้วยเทคนิค Hyper Personalift x3 ที่ทำให้เราอะเจ็บน้อยแต่ว่าสวยนานค่ะทุกคน จะบอกว่ามันเจ็บน้อยลงจากที่ว่านเคยทำจริงๆ แต่ว่ามันก็ยังคงเจ็บอยู่นะคะ ระดับความเจ็บนะคะของที่รมย์รวินท์ที่ว่านให้อยู่ที่ระดับสองทับสิบค่ะทุกคน ก็คือมันยังมีความเจ็บแต่ว่าเจ็บแบบที่ผู้หญิงคนนึงอะพอที่จะทนรับได้ วันนี้นะคะว่านก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะอยากดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยโปรแกรม Ulthera ค่ะ ของรมย์รวินท์คลินิกนะคะ ด้วยเทคนิค Hyper Personalift x3 ค่ะ ใครที่ชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ถ้ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ว่านก็ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย